คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Google เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี Google กันนะคะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Google ตอนนี้อยู่ที่หน้าของบัญชี Google ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ที่เราใช้ล็อกอินบัญชี Google นะคะ ถ้าเรามีหลาย ๆ บัญชีในการล็อกอินบัญชี Google เราสามารถมาเลือกที่ dropdown ได้ แล้วก็ให้เรามาเลือกบัญชีที่เราต้องการลบหมายเลขโทรศัพท์ออก ให้เขามาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เมื่อเขามาอยู่ด้านบนแล้วให้เรามาเลือกที่จัดการบัญชี Google ในส่วนของหน้าบัญชี Google เราจะเห็นแถบในส่วนตรงนี้สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ให้เรามาเลือกที่ข้อมูลส่วนบุคคล ต่อมาให้เราเลื่อนลงมา เราจะเห็นข้อมูลติดต่อ ก็จะมีอีเมลแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ เราต้องการที่จะลบหมายเลขโทรศัพท์ก็ให้เรามาคลิกที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้ ต่อมาให้เรามาคลิกที่หมายเลขโทรศัพท์อีกรอบ เราจะเห็นที่เป็นรูปดินสอแล้วก็ถังขยะด้านบน ให้เรามาเลือกที่ถังขยะค่ะ ตอนนี้เราใช้การล็อกหน้าจอก่อนนะคะ ก็ให้เรามาเลือกที่ดำเนินการต่อ เพื่อไปปลดล็อกหน้าจอค่ะ ต่อมาให้เรามาใส่พินหรือว่ารหัสหน้าจอที่เราใช้ในการล็อกอินหน้าจอโทรศัพท์ ระบบจะกลับมาที่หมายเลขโทรศัพท์เหมือนเดิม ให้เรามาคลิกที่ถังขยะอีกรอบ ระบบจะบอกนำหมายเลขออก ก็ให้เรามาเลือกที่นำหมายเลขออกค่ะ ระบบก็จะลบหมายเลขโทรศัพท์ของเราออกแล้ว ก็จะขึ้นว่าหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ให้เพิ่มเป็นหมายเลขโทรศัพท์แบบนี้นะคะ รวมถึงตรงนี้ก็จะบอกว่ายังไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะลบหมายเลขโทรศัพท์ ออกจากบัญชี Google รวมถึงบัญชี Gmail YouTube ของเรา ที่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของบัญชี Google เช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ